สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ รายการช่วงเช้าวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เรามีนัดเจอกันนะคะ กับเสื้อฮาวายนะคะ แม่แม่ค่ะ วันนี้เรามีโอกาสมารีวิวฮาวายแต่เช้าๆกันเลยจ้า คุณลูกค้าค่ะ เสื้อฮาวายนะคะ แม่แม่ท่านไหนที่ชอบเป็นลวดลายเยอะๆ ลายฮาวายสีสวย คุณลูกค้าค่ะ รายการนี้เลย แล้วก็ตัวนี้เป็นงานยุโรป เดี๋ยวเรามาดูไซส์ มาดูทรง มาดูแบรนด์ มาดูหลากหลายสไตล์หรือเปล่า ถุงนี้น้ำหนักนะแม่ๆนะ ถุงนี้น้ำหนัก สิบแปดจุดศูนย์สี่ กิโล คิดเป็นกิโลค่ะ คุณลูกค้าค่ะ กิโลละ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท จำนวนชิ้นนะ เอาขออนุญาตประมาณการก่อนนะจ๊ะ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ตัว ตกต้นทุนต่อตัว หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท ราคาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดสิบเอ็ด บาท อุ้ยคุ้มนะ คุ้มนะ บอกเลยนะแม่ๆนะ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดสิบเอ็ด บาท ตกต้นทุนต่อตัว หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท ขออนุญาตประมาณการ เป็นเสื้อฮาวายค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เน้นเป็นเสื้อฮาวาย แต่ เทเลยค่ะ แต่จะเป็นแบบว่าฮาวายล้วนหรือ make in อะไร เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะคะ อู้เทเลยจ้า ถุงนี้นะ น้ำหนัก สิบแปดจุดศูนย์สี่ กิโล คิดเป็นกิโล กิโลละ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท อู้หน้ามาแตก หน้ามาแตก ได้ยังคะ ได้นิดหน่อยเนาะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ไม่ให้ดูน้ำหนักก็ได้นะ แต่อย่าหน้ามาแตกนะแม่ๆนะ ตรงนี้ น้ำหนักนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ติดตามบริษัทบัคของเรางานยุโรปของเราค่ะ คุณลูกค้าค่ะจะมาเป็นถุงแบบนี้ มาเป็นถุงแบบนี้เลยแม่ๆ มาเป็นถุงแบบนี้นะ บรรยากาศตอนลงตู้แอลน่าจะมีไลฟ์สดให้ดูอยู่นะ test ได้ลองได้ sample ได้ เรามีเป็นราคาเหมาอะแม่ เรามีเป็นราคาเหมาขายฮาวายอยู่แล้ว อยากได้เป็นลวดลายดอกเยอะๆนะ แนะนำเป็นรหัสเนี้ย อุ้ยสวยอะ เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยวขอใส่โชว์นะ
อันนี้ของใคร
สวัสดีคุณลูกค้าห้าท่านก่อนอันดับแรกจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โอ้ย ผมข่อยมันคือบ่ร่วมตัวกันคือค่ะ ก็เป็นจังสิ
อันนี้เขาแตกแยก
ผมแตกแยกอะ ผมไม่ดีเลยอะ ผมไม่ดีเลยค่ะกล้วย ขออนุญาตมัดใหม่ เอาใหม่ได้ไหม เอาใหม่ได้ไหมคะ เอาสวัสดีใหม่เลยได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่อยากเดินเข้าไป
<laughs> แค่นั้นเอง แต่ว่าเอาแบบคัดใหม่ไม่ได้นะ คัดใหม่ไม่ได้ใช่ไหมคะมิน รอ รอน้องเขาขึ้นไม้แขวนสักครู่นะ แม่ๆนะ ต้องบอกเลยนะ เสื้อฮาวายนะ เดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยวจะเสิร์ชเข้าไปในแบบให้ดูนะคะ เสื้อฮาวายเขาขายกันราคาเท่าไหร่นะจ๊ะ แม่ๆค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าสี่ที่นั่งด้วยนะจ๊ะแม่แม่นะอู้ งามงามอีหลี เห็นตัวไหนแวบๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสวยนะสวยนะสวยนะขออีกสักสองตัวขออีกฝั่งละสองตัวได้ไหม เลิศเลิศอะเลิศเลิศอะดูในกล้องคือได้อะสับๆมาเลย มาเลยจ้าขอฝั่งนี้สองฝั่งนี้สองเดี๋ยวพี่จัดเองสวัสดีคุณลูกค้าห้าที่นั่งหกที่นั่งจ้า คุณลูกค้าค่ะอย่าเพิ่งนะแม่แม่นะรอคุณลูกค้าสักครู่นะจ๊ะโอ้ยสดๆแดมๆไม่ต้องเอาออกจากกล้วยพี่ให้กล้วยวางตรงนั้นจ้าสองตัวนี้อย่าเพิ่งหยิบของพี่นะอย่าเอาออกไปนะจ๊ะ
ยังไง
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สองตัวนี้เอาขออีกสองตัวจ้ะ มาเลยจ้าอ่ามาเลยค่ะ สวยนะแม่ ได้นะโอ้ขอขอฝากแขวนหน่อยนิดนึงนะถ้าไม่สุภาพยังไงขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะจ๊ะอู้ เลิศนะขออนุญาตดูกล้อง อู้ได้อะได้ อ่าผมไม่จะคุณพี่น้องโน้ต
ไม่สา พี่ลงนุชบอกผมไม่สามัคคีกัน
คุณพี่น้องโน้ตอ่ะคุณพี่น้องโน้ตดูหน้าม้าแอวอ่ะดูหน้าม้าแบบทั้งงอทั้งเปียกอ่ะคุณพี่อ่ะสวัสดีคุณลูกค้าสิบที่นั่งก่อนกล้วยต่อมือก่อน สวัสดีคุณพี่น้องโน้ตช่วงเช้าๆสวัสดีคุณลูกค้าสิบเอ็ดที่นั่งช่วงเช้าๆค่ะกับบรรยากาศที่สมุทรสาครเส้นเอกชัยบางบอนประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าวันนี้บรรยากาศดีมากคุณลูกค้าค่ะพี่น้องนุชค่ะแต่ว่าถุงนี้นะเป็นของคุณพี่น้องนุชได้เลยนะอู้แล้วเราสับๆยาวของพี่ออกนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะบอกเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้เป็นเสื้อฮาวายถุงนี้แอลเน้นย้ำเรื่องราคาอีกสักครั้งค่ะแม่แม่ค่ะ อ่าเน้นย้ำเรื่องราคาอีกสักครั้งค่ะยุใสคือค่ะ อ่าเน้นย้ำเรื่องราคาอีกสักครั้งแม่นะถุงนี้ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะคะน้ำหนักนะแม่นะ สิบแปดจุดศูนย์สี่ กิโลคิดเป็นกิโลกิโลละเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ตัวตกต้นทุนต่อตัวนะคะคุณลูกค้าค่ะอ่าประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทค่ะ
แล้วก็บอกว่าแม่ค้าสวยทุกคนร้านนี้
โอ้ขอบคุณค่ะคุณพี่ค่ะขอบคุณค่ะ
สวยสดงดงามพี่น้อง
โอ้ยคุณพี่ คุณพี่น้องโน้ตอ่ะเอ๊ะเอ๊ะ
ฟังดูฟังดูแบบชมแหละ
เอ๊ะ
ชมพี่แอ๋วเปล่า
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะได้นะคุณพี่น้องโน้ตค่ะอ่ะเป็นเสื้อฮาวายเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะโอ้โหลวดลายแบบนี้ก็มาไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะคุณพี่คะขอบพระคุณคุณพี่ที่ทักทายเข้ามาทุกท่านเลยไซส์ M ค่ะคุณลูกค้าค่ะไซส์ M ลวดลายแบบนี้ก็มา ต้นมะพร้าวค่ะทะลงทะเลมาเลยค่ะคุณพี่คะไม่แน่ใจว่าจะเป็นทะเลแถวชลบุรีหรือประจวบยังไงนะเดี๋ยวให้แม่แม่ไปลุ้นต่อกันอีกทีหนึ่งนะคะหรือว่าจะเป็นทรงแบบนี้ก็ได้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เขาบอกว่า Hawaii ยู เอส เอ นี่ Hawaii ยู เอส เอ มาเลยจ้ะแม่ตัวนี้เป็น Hawaii ยู เอส เอ มาเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะโอ้โหสวยอะ
สวย
ใส่เป็น oversize ก็ได้ใส่เข้ารูปเข้าทรงก็ได้เชื่อได้เลยว่าบ้านเราไม่จำเป็นต้องเป็นช่วงเทศกาลเดือนเมษา summer ใส่ได้หมดทุกเทศกาลคุณลูกค้าค่ะสวยอ่ะแล้วก็กระดุมนะแม่นะบางตัวเป็นกระดุมกระบางตัวเป็นกระดุมทั่วๆไปแต่ว่าบอกได้คำเดียวเลิศ สนใจอย่ารอช้าจ้ะคุณลูกค้าค่ะสวยๆเลิศๆกันเลยนะคะโอ้โหต้นทุนนะประมาณการหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทเป็นเพียงประมาณการอู้คืองามเถอะคือค่ะแล้ว ยู เอส เอ อ่ะแม่ตัวเนี้ยเลิศเลยขออนุญาตไม่รู้ว่าจะหยิบตัวไหนให้ดูรักพี่เสียดายน้องรักน้องเสียดายพี่ขอดูความสะอาดตรงที่คอนิดหนึ่งเชิ้ตทุกหมวดทุกรายการจะใหม่ไม่ใหม่ถ้าคอผ่านชนะเลิศค่ะแม่คะแนนเต็มสิบให้สิบคะแนนเต็มร้อยให้ร้อยจะบอกเลยแล้วก็จักรแล้ค่ะแม่ถ้าผ่าน อู้ลูกค้าไม่ลดเลยค่ะสวัสดีคุณลูกค้า
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหรอคะวันนี้
โอ้ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์คุณพี่นงนุชจ๋าแอบว่าเหมา เรามีเป็นราคาเหมา ราคาเหมาด้วยคุณพี่นงนุชจ๋าเหมาได้เลยพี่อ่ะกล้วยพี่ว่าเราเหมาให้คุณพี่นงนุชหมดเลยไหมได้เลยค่ะตบมือค่ะ แต่ละคน แต่ละคน แต่ละคนกล้วยคนเดียวนะคุณพี่นงนุชค่ะกล้วยคนเดียวอ่ะเป็นลายดอกแบบนี้ก็มาค่ะคุณพี่ค่ะลายดอกแบบนี้สวยๆแล้วเลอไซส์ประมาณไซส์ L จ้า ไซส์ S ค่ะแม่ไซส์ S ค่ะตัวนี้ไซส์ S ค่ะแม่ไซส์ S ก็ได้ไซส์ M ก็ได้ผู้หญิงผู้ชายสามารถสวมใส่ได้เลยสับๆวันนี้วันดีวันเลิกดียามดีกับเสื้อฮาวายงานยุโรปนะแม่ งานยุโรปนะจ๊ะเรียบเรียบตัวนี้ออกทรงเหมือนคล้ายๆกับผ้าป่านผสม cotton cotton ผสมผ้าป่านนิดนึงค่ะลวดลายที่ไม่ฉูดฉาดมากเรียบๆค่ะแม่ค่ะสวยๆแบบนี้เราก็มาด้านหลังของแอลนะอ่าด้านหลังของแอลค่ะคุณลูกค้าค่ะสีแจ่มๆเลิศๆมาเลยนะคะสวยๆมาเลยลดกระตุ้นเศรษฐกิจหน่อยค่ะแม่ <laughs> คุณพี่น้องนุชค่ะเอาแบบนี้ แอลมีราคาที่ลดให้นะคุณพี่น้องนุชอยากได้ราคาที่ลดแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจบริษัทบัคเราคืนกำไรพรุ่งนี้วันสุดท้ายกับโปรโมชั่นโปรราคาพิเศษของเดือนนี้แล้วก็โปรเดือนหน้าคลอดออกมาแล้วเรียบร้อยคุณพี่น้องนุชจ๋าจัดเต็มเลยลดเยอะมากบางรายการ สองพัน บางรายการ สองพัน กว่าบาทค่ะกับโปรโมชั่นโปรราคาพิเศษนะจ๊ะ โอ้ไปต่อจ้ะคุณพี่ขาไปต่อลวดลายแบบนี้ก็มีมานะคะสวยๆกันเลยเลิศๆกันเลยโอ้โหด้านหลังแม่เจ็บปวดอีหลีโอ้โห สวยมากค่ะคุณลูกค้าขาเจ็บมากไปต่อค่ะที่ลวดลายแบบนี้เราก็มาค่ะขอใส่สักหนึ่งตัวนะ แอลขออนุญาตใส่สักหนึ่งตัว ลดลดแล้วเป็นกระดุมกะลาด้วยตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ นางเดี๋ยวดูแม่อินในพี่ด้วยนะจ๊ะโอ้โหสวยอะเจ็บปวดมากอะแม่ บางทีนะเราใส่แบบเป็นเสื้อกล้ามนะตอนนี้นะเสื้อกล้ามบริษัทบัคของเราก็มีนะแม่ใส่เสื้อกล้ามด้านในใส่เสื้อยืดด้านในหรือจะใส่คลุมแบบนี้ก็ได้หรือจะใส่ตัวเดียวโดดๆก็ได้ปาดงามสวยไปต่อค่ะตัวนี้เป็นรูปสับปะรดค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นรูปสับปะรดสวยๆค่ะเหมือนผ้าเลยองเลยอะตัวนี้นะคะแม่ค่ะกระดุมธรรมดาทั่วๆไปนะคะสวยเลยสดเลยไปต่อค่ะตัวนี้เป็นเหมือนแฟชั่นผ้ากลับอะ ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า
บังกลาเทศ
อ่าตัวนี้เป็น made in บังกลาเทศค่ะคุณลูกค้าขาดำตัดขาวเป็นรูปน่าจะเป็นรูปต้นมะพร้าว แต่ว่าตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเทศกาลเลยนะเนี่ยสวยเลย ใส่ได้เลยแม่ดูค่ะสวยๆเลยเป็นเชิ้ตคุณผู้ชายนะเป็นเสื้อฮาวายนะเป็นเสื้อฮาวายตัวนี้จะแขนสั้นขาแขนยาวนะคุณลูกค้าขาสวยๆกันเลยอู้ อยากเปลี่ยนแท้ตัวนี้ทำไมสดจัง ใหม่จริงเน้นย้ำค่ะคุณลูกค้าค่ะเสื้อฮาวายของเรา นะกับราคาสุดคุ้มสุดประหยัดค่ะราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดสิบเอ็ด บาทค่ะแม่แม่ค่ะน้ำหนัก สิบแปดจุดศูนย์สี่ กิโลคิดเป็นกิโลกิโลละแปดอ่ากิโลละเจ็ดร้อยแปดสิบบาทตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะแม่อ่าจำนวนชิ้นก่อนนะแม่นะเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าตัวตกต้นทุนต่อตัวหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทป๊า ด สวยอะ ลดเลยกระดุมกระราหรือเปล่าบอกมาเลยจ้ะเอารัวๆเลยสวยมากดูค่ะสีแจ่มมากเลิศเลิศสับๆกันเลยค่ะสีแดงสวยๆกันเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะไปต่อค่ะ อันนี้เหมือนลายดอกชบานะแม่นะนี่สวยๆแบบนี้เรียบๆกลุ่มผู้ชายใส่ได้วัยรุ่นใส่ดีตัวนี้เป็นผ้ากลับค่ะคุณลูกค้าค่ะด้านในของเขาจะเป็นแบบนี้ นี่เป็นแฟชั่นผ้ากลับแบบนี้นะแต่กระดุมเป็นธรรมดาทั่วๆไปนะคุณลูกค้าค่ะดูค่ะเป็นแบบนี้นี่สวยๆกันเลยจ้ะ สวยๆกันเลยไซส์ประมาณ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นรูปลวดลายอ่าดอกฮาวายนะคะโอ้โหเลิศ สวยๆสวยๆสวยๆ ไม่รู้จะหยิบตัวไหนให้ดูไปต่อค่ะที่รูปตัวนี้เป็นรูป แตงโมค่ะคุณลูกค้าค่ะแตงโมนะคะไซส์ประมาณ เอ็กซ์ แอล ค่ะ คุณลูกค้าค่ะไซส์ L ตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าซิลนะเนื้อผ้าซิลเนื้อผ้า cotton ค่ะมาปนมาหมดเลยแต่แม่แม่ท่านไหนที่เล่นฮาวายอยู่แล้วไม่อยากได้ในราคาต้นทุนหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทแอลมีเป็นราคาเหมา ของมาใหม่ๆสดๆร้อนๆค่ะคุณลูกค้าค่ะอยากรู้เรื่องราคาเหมา ทักทายหาได้เลยเบอร์ที่หน้า Facebook ของเรานะตรงนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะประมาณหกเบอร์นะแม่นะชอบเบอร์ไหนกดเบอร์นั้นได้เลยจ้ะไปต่อค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยๆเรียบๆอุ้ยทำไมผู้ดีผู้ดีตัวนี้ สวยอะคุณลูกค้า สวยมาก แล้วไซส์โอเคค่ะ ตัวนี้ประมาณไซส์ M ไซส์ L ค่ะ คุณลูกค้าคะประมาณไซส์ M ไซส์ L สีแจ่มๆเด็ดๆทั้งนั้นเลยอ่ะไปต่อค่ะ ที่ลวดลายแบบนี้มาบ้างค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆตัวนี้จะเป็นเหมือน cotton บาง cotton เนื้อบางๆนิดนึงค่ะ คุณลูกค้าค่ะใส่เสื้อกล้ามด้านในนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นเสื้อยืดก็ได้นะคะสวยๆกันเลย เรายังอยู่กับแขนสั้นนะแม่ๆนะ สั้นปนยาวยาวปนสั้นนะแม่นะ แต่ถ้ายาวมาเยอะๆต้นทุนจะเพิ่ม หรือจะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล มาเยอะๆต้นทุนจะเพิ่ม ไซส์ M ไซส์ L มาเยอะๆต้นทุนจะลด คุณลูกค้าค่ะ ให้คิดเป็นกิโลค่ะแม่จ๋า กิโลละเจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะป้าคืองามแท้ตัวนี้ คือสวยแท้ ขอโชว์ป้าย ขอโชว์ป้าย เขียวเหนียวซับจ้ะแม่ เขียวผสมแดงผสมน้ำเงินอุ้ยสวยอะ เป็นลายที่แบบว่าทุกคนต้องมีอะแม่แม่ต้องติดร้านไว้อะ คุณลูกค้าค่ะ ไปต่อนะ ไปต่อนะ ตัวนี้นะอ่ะแบรนด์ขออนุญาตโชว์แบรนด์นิดนึง เป็นเหมือนผ้าเลยองจ้ะสำหรับตัวนี้ไม่ต้องรีดก็ใส่ได้นะ เพราะว่าเราแพ็คมาจากถุงแบบแน่นๆน่ะ ยับมากนะ แต่ว่าตัวนี้เหมือนผ้าเลยองค่ะแม่ เนื้อผ้าใส่ดีเลย เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่มีเวลารีด เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่มีเวลาพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่มีเวลารีดตัวนี้นะแม่นะ แต่ตัวอื่นต้องรีบ รีดขึ้นมาจะใหม่จะเงาแต่คอนะ เท่าที่แอลดูนะ คอสะอาดสะอาดนะแม่ คอเขาค่อนข้างสะอาดเลยอะผ้าใหม่สะอาด เพราะว่าตัวนี้คัดสรรคุณภาพเกรด A แม่ เปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้างจ้า ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคจ้า แม่แม่ค่ะ ไปต่อจ้า ลวดลายแบบนี้บ้าง โอ้โห สวยแท้ เลิศเลย สีแดงแรงฤทธิ์มาเลยจ้า คุณลูกค้าค่ะ จะถูกจะแดงเอาแพงไว้ก่อน จะถูกจะแพง เออ เผลอแป๊บเดียวจะถูกจะแดง จะถูกจะแพง จะถูกจะแพง เออ เอาแดงไว้ก่อนไปต่อค่ะแม่ เรียบเรียบพอดี พอดีเป็นต้นมะพร้าว เลิศเลิศจ้ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้ สับๆมาเลยจ้ะ กระดุมนะ กระดุมแฟชั่นใหญ่มาก อลังการมาก แต่ว่าไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก ไซส์ประมาณนี้จ้ะแม่ อุ้ยเลิศหนา นับตามได้เลยจ้ะถุงนี้ ตอนแรกแอลให้ประมาณการ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ตัว นะแม่แม่นะ ตัวนี้สามารถนับตามได้เลยป้าคืองามแท้ มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้ว เป็นรูปต้นมะพร้าวเลยค่ะแม่ นะ สวยๆเลยดูค่ะ รูปภูเขา รูปต้นมะพร้าว รูปบ้าน แล้วก็รูปเรือนะแม่นะ สวยๆกันเลยค่ะ ไซส์ประมาณ เอ็กซ์ แอล จ้า สำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวเซตสุดท้ายนะ พี่ไม่ต้องเอาลงจากไม้แขวนตัวนี้ให้พี่นะก้อยนะ พี่จะเอาแบบโชว์สับๆ สีสวยๆ เลิศๆ ฮาวายค่ะ เสื้อฮาวายค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เสื้อเชิ้ตฮาวาย ผ้าที่เจอจะเป็นผ้าคอตตอนและเหมือนผ้าเลยองอ่ะ คุณลูกค้าค่ะ โอ้โห ทำไมผู้ดี ผู้ดี เรียบมาก เป็นรูปรถค่ะแม่ เป็นรูปรถนะ แล้วก็สวยๆแบบเนี้ย สีน้ำเงินเข้มมาก สวยๆไม่แน่ใจว่าในกล้องสวยหรือเปล่านะ ขออนุญาตออกไปดูในกล้องก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมแม่ พนักงานของเราไม่เพียงพอนะสวยๆกันเลย ไปต่อค่ะ ตัวนี้เป็นเหมือนผ้ากรับค่ะแม่ นี่ด้านในเป็นแบบนี้ ด้านนอกเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นแบรนด์ของตัวนี้จ้ะคุณลูกค้าค่ะไซส์ก็ประมาณไซส์แบบ M ไซส์ M ไซส์ L นะคะ เท่าที่เราเจอ งานยุโรปก็จริงนะแม่นะ แต่ว่าไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะ ไซส์ของคนไทยทั่วๆไปเด้อ อ่าคุณพี่นงนุชอยู่หรือเปล่า คุณพี่นงนุชจ๋าเหมาเลยไหมเดี๋ยวแอลกระตุ้นเศรษฐกิจให้ ถ้าคุณพี่นงนุชเอานะแอลจะขอราคาเหมาให้เลยนะจ๊ะ สวยๆกันเลย สวยๆสับๆกันเลย ขอสีดำเรียบๆ สีดำเรียบๆอ่ะสวัสดีคุณลูกค้าแปดที่นั่ง โอ้โห งามแห้ง อุ้ยสวยแท้ คืออยากลองทุกตัว เอาจริงๆนะ อยากใส่ทุกตัวเลยอะใส่ทีละสี่ตัวห้าตัวพร้อมกันได้ไหมอะ อันนี้เป็นเป็นเหมือนฮาวายเลยนะ เขามีรูปต้นมะพร้าวอ่ะแม่ ไซส์ประมาณ เอ็กซ์ แอล แต่ถ้าเป็น L ใส่นะจะใส่แบบตัวใหญ่ๆอ่ะ ตัวนี้เป็นผ้ากลับ ด้านในจะเป็นแบบนี้แล้วเป็นป้ายนี้แม่ แล้วเป็นป้ายนี้ สวยๆกันเลยจ้ะ เป็นแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆแบบสดๆสีใหม่ๆสดๆกันเลย แล้วกระดุมนะแม่นะ เป็นกระดุมกะรานะคะ กระดุมกะรานะสำหรับตัวนี้นะคะป้างามแฮงเลิศเลย สวยๆกันเลย ไปต่อที่เรียบๆหน่อยนิดนึงค่ะ ตัวนี้เรียบๆหน่อยนิดนึงนะคะอ่ะเน้นย้ำแม่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ถุงนี้นะค่าขนส่งก็จะอยู่ประมาณการ แอลให้ประมาณการหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเป็นเพียงประมาณการนะคะสำหรับค่าขนส่งสามารถจ่ายปลายทางได้เลยสำหรับค่าสินค้าต้องโอนมาก่อนนะแม่ๆนะ สั่งของแล้วได้ของชัวร์ไหมได้ของชัวร์ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าของเรานะมีที่ตั้งที่แน่นอน มีหลักแหล่งที่แน่นอนซื้อ ซื้อแล้วโอนตังได้ของชัวร์แต่ต้องทักหาพนักงานขายก่อนนะแม่นะ พนักงานขายของเราจะมีเบอร์ประมาณหกเบอร์นะจ๊ะสามารถ add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะขอสีแจ่มๆหน่อยนิดหนึ่งชมพูชมพู ชมพูชมพูตัดขาวสีสวยค่ะ เป็นประมาณนี้ค่ะแม่ ชมพูตัดขาวสีสวยค่ะ เป็นประมาณนี้ค่ะ สวยเลย หยิบขึ้นมาต้องได้อะสวยมากดูค่ะ เรียบๆแบบนี้ก็มาจ้ะแม่ นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์ของอะไรนะคะ นี่สวยๆกันเลยสับๆกันเลยจ้าโอ้โหเลิศ ไซส์ได้ทรงได้แต่คอสะอาดมาก บอกเลย หยิบขึ้นมาคอคือสะอาดเลยแม่ ดูค่ะ สวยเลยอะ ไม่ไหมสะอาดอะไรนะจ๊ะ ไม้หมดขอบคุณค่ะกล้วย เอาออกไปเลยจ้ะพี่ขอแค่เศษสุดท้ายที่เก็บไว้ให้พี่ในลาวนิดหนึ่งนะจ๊ะ เอาเลยไหมแม่แม่ขาเอฟกันเลยไหมเอากันเลยหรือเปล่า อุ้ยขอเปลี่ยนตัวเด้อ ขอเปลี่ยนตัว อุ้ยเปลี่ยนตัวกับเปลี่ยนเปลี่ยนตัวทุกตัวเลยได้กว่า ว่าถ้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนทุกตัวเลยนะ เปลี่ยนเยอะอยู่นะ นี่นะแม่ตัวที่แอลใส่นะดูค่ะ ดูค่ะแม่ดูค่ะ สวยอะ รอดน่ะคุณลูกค้าแล้วเป็นงานยุโรปนะคุณลูกค้าค่ะงานยุโรปนะสำหรับตัวนี้นะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปะปนกันไปนะแม่นะเล็กใหญ่นะ ส่วนมากก็ M L X L นะแม่นะ M L L แต่ว่าถ้าเป็นฮาวายนะเราไม่จำเป็นต้องใส่ให้เป็นแบบรัดรูปทุกตัวนะคุณลูกค้าค่ะสามารถใส่เป็นแฟชั่นก็ได้อย่างเงี้ยค่ะสวยๆเลิศๆนี่ไปต่อจ้า ลวดลายแบบนี้บ้างค่ะคุณลูกค้าค่ะลวดลายสวยๆแบบนี้ค่ะ ขอเป็นอนุญาตเป็นคอแล้วก็เป็นแบรนด์ตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะอู้น่ารักมาก ลวดลายเจ็บๆปวดๆแบบนี้เจ็บปวดเจ็บปวดมาเลยสีดำตัดขาวค่ะคุณลูกค้าค่ะสีดำตัดขาวแบบนี้ก็มานะคะสวยกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นลีจ้ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของลีค่ะคุณลูกค้าค่ะลีไซส์ S แขนยาวลีไซส์ S แขนยาวค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของลีนะแม่นะโอ้โหสวยอ่ะ โอ้โหแขนยาวนะ ไปต่อค่ะรัวๆกันเลยรัวๆกันเลยสวยๆกันเลยจ้ะ เสื้อฮาวายแขนสั้นค่ะแขนยาวตัวนี้แม่แม่ขาเป็นงานยุโรปล็อต เอส พี นะคะอุ้ยตัวนี้เป็นแก้วค่ะ เป็นรูปแก้วเดี๋ยวขออนุญาตโชว์ป้ายนะเผื่อแม่แม่เล่นนะ ขออนุญาตโชว์ป้ายแบบนี้จ้ะสวยเลยอ่ะ เลิศเลยกระดุมเป็นกะลานะคุณลูกค้าขาตัวนี้เป็นกระดุมกะลานะจ๊ะไปต่อที่แขนยาวค่ะคุณลูกค้าขาเป็นรูปใบไม้ค่ะสำหรับตัวนี้นะมีดอกด้วยนะโอ้โหสวยๆกันเลยค่ะนี่สนใจก็อย่ารอช้าค่ะแม่แม่ค่ะ F ได้ F กันเลยจ้า F ได้ F กันเลยนะคะกับถุงนี้ค่ะราคาค่ะแม่แม่ค่ะราคา หนึ่งหมื่น สี่พัน เจ็ดสิบเอ็ด บาทน้ำหนักนะแม่นะน้ำหนักนะ สิบแปดจุดศูนย์สี่ กิโลคิดเป็นกิโลจ้ะกิโลละเจ็ดร้อยแปดสิบบาทค่ะคุณลูกค้าค่ะจำนวนชิ้นเนี่ยขออนุญาตประมาณการ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ตัวตกต้นทุนต่อตัวจ้าคุณลูกค้าค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทบาทตัวนี้เป็นรูปแบบกะโหลกนะแม่นะนี่กะโหลกสวยๆจ้า กะโหลกสวยๆสับๆค่ะคุณลูกค้าขาสวยมาก คือแยกบ่ออกเลยเด้คุณลูกค้าขาว่าอันไหนสวยอันไหนไม่สวยตัวนี้เป็นรูปนกค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆป้ายนี้นะแม่นะแล้วก็คอคอสะอาดมากเป็นเนื้อผ้าคล้ายๆผ้าเลยองที่ไม่ต้องรีดนะแม่สวยๆเลยอะตัวนี้ไปต่อค่ะแบบนี้ก็มาจ้า นี่แบบนี้ก็มีค่ะไซส์ประมาณไซส์ M ค่ะแม่หรือจะเป็นลวดลายแบบลายดอกแบบนี้ก็มา ได้หมดเลยนะแต่ความสะอาดนี้ได้จริงได้จริงสวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ สวยมากไม่แอลไม่แน่ใจว่าในกล้องจะสวยหรือชัดหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูอ่ะ มันใหม่มากค่ะแม่สวยเลยอ่ะสะอาดมาก เราได้แทบทุกตัวคุณลูกค้าค่ะดูค่ะป๊าสีน้ำเงินโอ้โห สวยอ่ะสวยๆสับๆกันเลยอ่ะคุณลูกค้าค่ะ ดูค่ะ เป็นอาจจะเป็นลวดลายแบบคล้ายๆกับอ่าลายดอกอ่ะแม่อาจจะมี Made in Italy ค่ะ Made in Italy ค่ะคอเป็นคอแบบคอวีเล็กๆน้อยๆค่ะ Made in Italy ค่ะไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะคุณลูกค้าค่ะอู้สวยอ่ะเป็นแฟชั่นผ้ากลับนะด้านในของเขานะคุณลูกค้าค่ะเป็นแฟชั่นผ้ากลับนะเดี๋ยวขออนุญาต search เข้า Google ดูนะ ว่าเขาขายกันราคาเท่าไหร่นะจ๊ะแม่ๆค่ะ แม่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ F ได้ F กันเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะอย่ารอช้าค่ะแอลเชื่อได้เลยอ่ะคุณลูกค้า สนใจนะอย่ารอช้ากันเลยอ่ะตัวนี้เป็นงานยุโรปนะแม่แม่ ขายดีอ่ะบอกเลย สวยเลยคุณลูกค้าต้องรีบ F แล้วค่ะ ต้องรีบ F แล้วนะคะซื้อเยอะเราลดเยอะด้วยนะแม่นะซื้อเยอะลดเยอะด้วยไซส์ประมาณ เอ็กซ์ แอล ค่ะเป็นรูปภาพประมาณนี้ค่ะ ขออนุญาตหลายๆตัวนะแม่นะหลายๆตัวนะโอ้โหสี สีได้ทรงได้สไตล์ได้ แล้วเท่าที่เจอจะเป็นแขนสั้นเยอะๆค่ะคุณลูกค้าค่ะแขนสั้นประมาณเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหมาค่ะเป็นรูปแบบนี้ก็มาค่ะสีเขียวตัดดำหรือจะเป็นลวดลายแบบนี้ก็ได้ สนใจค่ะคุณลูกค้าค่ะอย่ารอช้าค่ะแม่แม่ F ได้ F กันเลยเด้อป๊าดสวยๆอู้มาเลยจ้านางพี่ขอเอาไม้แขวนฝั่งนี้ออกให้พี่หน่อยนิดนึง เดี๋ยวพี่จะไปเร็วๆหน่อยนิดนึงสวยเลยค่ะ อ่าใหม่ๆกันเลยแม่ สวยๆกันเลยจ้าเดี๋ยวไลฟ์นี้นะเดี๋ยวแอลรีวิวให้เห็นกันทุกตัวไม่มีหยิบไม่มีกัก คุณลูกค้าค่ะนานๆทีอุ้ยนางมีมาแฟชั่นมาหนึ่งตัวเป็นสายเดียวเป็นเหมือนทรงแบบทรง crop ค่ะคุณลูกค้าค่ะมาหนึ่งตัวแถมมานะ อ่าตัวไหนจ้า อ๋ออ่ะตัวนี้เป็นแบรนด์นะคุณลูกค้าค่ะเป็นแบรนด์นะคะ โอ้ยงามเนาะสวยเลยดูค่ะ สวยๆเลิศๆสับๆแม่ ป้าดูค่ะ สีแบบโอ้โหต้องยอมอ่ะ แต่ว่าก็จะอาจจะมีเป็นเรียบๆบ้างนะแม่ๆนะ เรียบๆบ้างก็มีนะเรียบๆอาจจะเป็นสีขาวกับสีดำตัดกันสีชมพูสีสวยแบบนี้แจ่มๆแบบนี้ก็มาค่ะแม่ ชมพูแบบสีแน่นๆนะคะสีสวยแบบนี้เป็นรูปกีตาร์ค่ะ เรียบๆเป็นรูปใบไม้แบบนี้ก็มาค่ะ แม่ๆท่านไหนที่เอาไปอะเอาไปได้เลยคุณลูกค้าได้เลยจ้ะแม่แต่ว่าคุ้มอะ สวยทุกตัวอุ้ยขอบคุณค่ะคุณพี่น้องนุชจ๋าสวยสวยจริงค่ะคุณพี่น้องนุชค่ะมันใหม่เนี้ยคุณพี่น้องนุชจ๋า แอว่าใหม่อ่ะแล้วคอนะคุณพี่น้องนุชเดี๋ยวนะคอเขาสะอาดมากแอว่ารีดแล้วขึ้นขายได้เลยค่ะคุณพี่น้องนุชจ๋าใหม่อีหลีจ้ะคุณพี่ค่ะ ใหม่จริงค่ะคุณพี่น้องนุชใหม่สะอาดเลย แล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะหายากนะเสื้อฮาวาย คือบางทีนะแอลอยากให้สต็อกไว้ก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวลูกค้าบอกว่ามันไม่ใช่แบบฤดูกาลของเขาหรือเปล่านะแม่นะแต่ว่าอยากให้เก็บไว้ก่อนถ้า อันนี้คือสั่งไปเยอะมากแต่ว่าของมาเท่านี้ของมาไม่กี่ถุงนะแม่นะงานยุโรปของเรานะจะมาเป็นเป็นถุงๆเนาะไม่ได้มาเป็นกระสอบแต่ว่าตัวนี้จะเป็นฮาวายล้วน เสื้อฮาวายทุกตัว แต่ว่าเรื่อง made in ฐานผลิตของเขาทั่วโลกนะแม่นะไม่ได้การันตีนะจ๊ะเน้นย้ำเด้อแม่ป้าดูเรียบๆพอดีพอดีก็มีจะเป็นแบบนี้ก็ได้ สวยๆสับๆรีวิวให้เห็นกันทุกตัวไม่กักจ้าบอกเลยจ้าแม่ๆท่านไหนที่ดูไลฟ์สดนะดูย้อนหลังได้เลยจ้ะ หรือจะรับก่อนก็ได้จ้ะคุณลูกค้าค่ะได้ตามรีวิวนี้ทุกตัวแน่นอนหูสวยอะ เจ็บปวดมากตัวนี้เป็นแฟชั่นผ้ากลับไซส์ประมาณไซส์ L กระดุมเป็นกะลาค่ะ อย่ารอสาอย่ารอสาค่ะแม่อย่ารอช้าค่ะโอ้โห สวยมากสีแดงแรงฤทธิ์มาเลยค่ะหรือจะเป็นแบบนี้แม่ขอดู โอ้โหสวยมากดูค่ะ ลวดลายแบบเจ็บๆมาเลยอ่ะมีเป็นรูปหลากหลายรูปนะแม่นะแต่ว่าของเขาเป็นอ่ามีทั้งรถมีทั้งต้นมะพร้าวมีทั้งเรืออุ้ยหลากหลายอ่ะพร้อมที่จะไปเที่ยวอ่ะแล้วเป็นกระดุมนะแม่นะเป็นกระดุมกะลานะสำหรับตัวนี้นะคะสวยเลยโอ้โห ตัวนี้ขออนุญาตคืนค่ะ ขออนุญาตคืนอันนี้แอลก็รีวิวให้เห็นกันทุกตัวแต่เรื่องรายละเอียดอาจจะไม่ครบถ้วนยังไงนะแม่นะเดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปลุ้นอีกรอบแต่ว่าสวยคอสะอาดมากค่ะเนื้อผ้าที่เจอจะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนแล้วก็จะเป็นคล้ายๆกับเนื้อผ้าเรยองนะแม่เนาะที่เจอนะจ๊ะสำหรับฮาวายนะอ่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าหรือขอบพระคุณคุณพี่นุ่งนุชเลยนะจ๊ะที่เข้ามาดูไลฟ์สดตั้งแต่นาทีแรกคลิปแรกกันเลยทีเดียวแต่ถ้าอย่างเงี้ยแม่ตากล้องจ๋า อย่างเงี้ยเวลาขึ้นไม้แขวนนะคุณลูกค้าขาจะสวยอะขึ้นไม้แขวนแล้วจะสวยแล้วเข้าทรงได้ดีแต่ถ้ารีดนะแม่แต่ถ้ารีดนะคือจะสวยจะใหม่กว่านี้ดูค่ะ ดูดูเรื่องสีเขานะเรียบๆใส่แบบนี้ใส่ได้ทุกเทศกาลไม่จำเป็นต้องเป็นแบบสงกรานต์เนี่ยค่ะเรียบๆแบบนี้ก็ได้แล้วแต่คุณชอบนะแม่นะอ่าอันนี้ก็ประมาณการนะจ๊ะเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งหรือไปดูกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับหมวดนี้ไรนี้เป็นเสื้อฮาวายงานยุโรปล็อต เอส พี ค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับไรนี้นะจ๊ะแอลขอบคุณค่ะ